เก็บไว้ให้อีกคนเฉลยเหตุแมนยูยังไม่ให้ว่าที่กองหน้าคนใหม่เป็นผู้สืบทอดหมายเลข 7 ต่อจากคริสเตียโน่ โรนัลโด วันที่ 9 มกราคม 2566 อโบลาสื่อดังของโปรตุเกสรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมเสนอให้วาลเวกฮอตกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ซึ่งกำลังจะย้ายมาจากเบอร์ลี่สโมสรในศึกแชมเปี้ยนชิพด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ไปใช้เสื้อหมายเลขอื่นที่ไม่ใช่เบอร์ 7 ซึ่งกำลังว่างอยู่หลังจากคริสเตียโน่ โรนัลโดยกเลิกสัญญาแยกทางไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนและเพิ่งย้ายไปอัลนาเซอร์ทีมเงินหนาแห่งลีกซาอุดีอาระเบียแหล่งข่าวระบุว่าริชาร์ด อานนท์ CEO ของแมนยูต้องการเก็บเสื้อเบอร์ 7 ที่เป็นสัญลักษณ์ของตำนานสโมสรหลายคนเช่นจอร์จเบดไบรอัน ร็อบสัน เอริกคันโตนา เดวิดเบคาแคมป์เอาไว้ให้กับชูอัลเฟลิกหลังจากได้ทำสัญญาใจระหว่างกันเอาไว้ว่าหากกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสตกลงย้ายมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็จะเป็นผู้สืบทอดหมายเลข 7 ต่อจากโรนัลโดรุ่นพี่ในทีมชาติหลังมีข่าวว่ากำลังเจรจาต่อรองเรื่องค่ายืมตัวกับแอตเลติโกมาดริดมาระยะหนึ่งแล้วทำให้วอลเวกฮอตต้องเลือกหมายเลขอื่นแทนเบอร์ 7 หากแมนยูจัดการเรื่องยืมตัวจากเบอร์ลี่เสร็จสิ้นแต่ก็น่าจะคิดหนักไม่น้อยเมื่อหมายเลข 10 ที่เขาใส่ในทีมเบซิกตัดในสัญญายืมตัวจากเบอร์ลี่ช่วงครึ่งฤดูกาลแรกก็เป็นของมาคัส แรชฟอร์ดส่วนเบอร์ 19 ที่ใช้ในทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดฟุตบอลโลก 2022 ก็เป็นของราฟาเอล วารานส่วนเบอร์ที่ว่างอยู่ของแมนยูในเวลานี้ประกอบด้วย 31 13 15 16 24 26 27 32 37